สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดใจข้าวโอ๊ต แอคซิสร่ำไห้กลางรายการแฉเผยไทม์ไลน์ช่วงที่หายไปจากกรณีกรุงเทพมหานครเปิดไทม์ไลน์กลุ่มปาร์ตี้ดีเจมะตูมโดยพบผู้ติดโควิดเป็นนักร้องวงบอยแบนด์และบางช่วงในไทม์ไลน์ไม่เปิดเผยข้อมูลทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยพบว่านักร้องดังคนดังกล่าวคือข้าวโอ๊ตหรือคริตพันธรรมหัวหน้าวงแอคซิสซึ่งไปร่วมเซอร์ไพรส์ในวันเกิดดีเจมะตูมที่คอนโดในคืนวันที่ 8 มกราคมและไปโรงแรมบันยันทรีในวันที่ 9 มกราคมกระทั่งมีอาการป่วยแพทย์แจ้งว่าติดโควิดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อเวลา 21:30 น.วันที่ 27 มกราคมรายการแฉโดยมีมดดำคชาภาและดีเจดาด้าดำเนินรายการซึ่งข้าวโอ๊ตคริตได้วิดีโอคอลเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดพร้อมทั้งไทม์ไลน์ละเอียดซึ่งข้าวโอ๊ตยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลกล่าวว่าเพิ่งรู้ว่าเป็นโควิดวันนี้เพราะเพิ่งโทรไปถามหมอเพื่อขอคำยืนยันซึ่งตนไม่ได้ปิดบังไทม์ไลน์แต่อย่างใดสำหรับช่วงไทม์ไลน์วันที่ 10-12 มกราคมและวันที่ 14-21 มกราคมที่หายไปนั้นตนได้แจ้งไปแล้วแต่ข่าวที่ออกมากลับไม่ตรงกับที่ตนแจ้งไปโดยวันที่ 8 มกราคมตนถือเค้กไปที่คอนโดพี่มะตูมส่วนวันที่ 9 มกราคมไปงานวันเกิดพี่มะตูมไม่ทันเพราะไปถึงเหมือนงานจะเลิกแล้วจึงไปหาเพื่อนที่ชื่อปีโป้และคาดว่าจะติดโควิดมาจากปีโป้โดยวันที่ 10-12 มกราคมตนอยู่ที่คอนโดจากนั้นวันที่ 12 มกราคมก็เริ่มมีอาการเหมือนภูมิแพ้คัดจมูกจึงกินยาแก้ภูมิแพ้และเช้าวันที่ 13 มกราคมเริ่มมีอาการเหมือนเป็นไข้จึงได้อยู่ที่คอนโดไม่ได้ออกไปไหนและนอนซมลุกเดินแทบไม่ไหวซึ่งตนอยู่กับแฟนและพี่ชายโดยมีแฟนซื้อข้าวให้กินจนกระทั่งเห็นข่าวว่าพี่มะตูมติดโควิดวันที่ 21 มกราคมจึงได้ไปตรวจและมากักตัวที่คอนโดจนถึงปัจจุบันไม่ได้ไปไหนตนเห็นข่าวที่มีคนมาด่าว่าตนว่าปกปิดไทม์ไลน์นั้นขอยืนยันว่าไม่ได้ปกปิดข้อมูลตนก็แปลกใจว่าให้ข้อมูลทุกอย่างไปแล้วแต่ทำไมไทม์ไลน์ที่ออกมาถึงไม่ตรงกันอยากขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่โอ๊ตกำลังเล่าอยู่นั้นก็ได้สะอื้นร่ำไห้ออกมาและบอกไม่มีเจตนาที่จะปกปิดข้อมูลว่ากำลังติดโควิดหรือกำลังจะหายจึงได้โทรไปถามหมอและเพิ่งรู้เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ